สักลักเมือง ไม่สักลักคนมดสุขุสุองค์พองเชิญเสด็จลงมาบนฟ้าทีคอล้างมือล้างเท้ากินเหล้าของชากินยาก็แสบ
เออกินข้าวกินน้ำ
มือนี้ไม่ได้ตะพีที่ตามคลองตามปีตามเดิน
กินเหล้ากินยาก็ต่อไปได้ตามของ
เออมูผู้ข้าบริลุกเสต่อบริหอเสลิมบุตรเก้าเท่าเสโห เออมีพาเข้าร่างหัด มีหมูตัวหนึ่ง เออแห้วโคมตา ขอถวายเพิ่นขอให้อยู่ดีมีแห่งความเจ็บจะได้ความใกล้จะมีอายาลุกอายาลุกเท่าเจ้าพญายอจำไปรุ่น
ได้
เออ ไปรุ่น
กำลัง
แก้วไว้
จ้ำที่จ้ำคล้องได้นี่เด้อ
มีแห่งความเจ็บจะได้ความใกล้จะมี อายาลุงมุนอายาลุงเท่าเจ้าพญายอ
ห้องมันมาหมด
อาลุงลุงหอ อายาราชบุตร
มาอยู่มากิน
ชาวมาฉันก็
อายาอุปหารอายาราช
ไปโลกได้
เออเจ้าเฮ้ยเขาว่าทางเรือห้องมาหมดมื้อนี้น่ะ
วงศ์ อายาอุเทนอายาสุริยะจักรวาล
เออ ห้องมาอยู่มากินมื้อนี้
พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
จำน้ำเพ
จงบัดปัดเผา
หมูมื้อนี้
ไก่เศร้ายางเป่าบ้านเก่าเมืองหลังพันหน้าทาตุแม่แก้ที่
บ้านเมืองเมือง บ้านเมืองที่นี่ละเอานี่ละ
ผู้ข้า
เมื่อไอ้
เบิ่งลานเขียน
ยังลูกเสือเก้า
ขโมย
นี่
เท่าสะโฮเด้อ
ก็เยอะมาเด้อพยาธิพะเยาก็ได้
อ้าวกินเหล้าให้เด้อยาเอ้ย
ผู้เขาไปต่างประเทศหาเงินหาคำก็เฮ้ยไปเบิ่งเขา
อ้าวกิน เหล้ากองสา
เออให้มันได้เนาะ
โรคโควิดก็จะ
ยากองแสบอ้าว
ไปสะดวกสบายเนาะ
ให้มันมาเพิ่มพยาธิพะเยาก็ได้เออเออ
มีแห่ง ปีนี้จะเฮอลูกหลานบ้านเฮา
ไปทางนู้น ผ้าพ้นชลทางก็เบิ้งไหน
เจ็บใครได้พยาธิ
ยาวลมมาไหนเอาแต่พ้น
เจ็บที่ได้เดินเดียวหกคนมันไม่ได้เลยอย่าเอ้ย
น้ำผ้าน้ำพุนมาเดินให้
เออห้องมา
เออห่างๆ
เดินนาให้เฮาลูก
น้ำรัด
ในผู้แม่นอกบ่ให้ตาย
เฮาล้าน ได้เข้าได้น้ำเขา
ได้แต่ปีหนึ่งสองคน
เออมีต่อไปมา
เพราะว่า
นายว่าตาเห็นนามัน
บุญมาเยอะ
ถูก
เข้าเด้อเฮ้ยกูเพิ่งนั้นที่เท่าหัวเหลือง
เจ็บจะได้ความใกล้จะมีทุกคนสอง
อย่าหูตาตามองมนเด้อ
พันงาท่าตะลุ
เอาตามเหตุได้
มีเหตุเนาะ
เออคุ้มหัวกู
เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่งลูกเบิ่งล้านบ้านเมืองเฮานี่ละ
สายาคงแสบแล้ว
ไปนับถือบูชา
อัญญาเพเวิร์ดอัญญาเพเชย
เอ็น
ทางออกทางเปิดตะกร้าทหารนัชวินชาวัง ชาฮอชาหง ผู้ข้ายังนับถือหน้ามืดบ้านมืดเมืองเออปกปักรักษาเอาไปห้องอนุคออนุเกิดได้ชุมความมุ่งมั่นปรารถนา เออต้มกินข้าวย่อมกินแกงได้ไอ้หยาเอ้ย
อันนี้บอน บอนหอเนาะอันนี้เนาะ
ว่าความจริงเด้ออ้าวกินเหล้ากองสายากองแสบนี่เบิ้งลูกเพิ่งเศษ
กำลังจำ กำลังจำไม่ซัก
ถวาย
ย้อนเขา
ของบ้าน
นับถือหน้าชาธุ
ไม่ซักของบ้านพีน
เออมักชาไดพระดาชาใกล้คนดี สักความใช่
ห้างกุณาต้อนแล้ว
อย่าไปเล่นความเด่นแก้วไว้ลูกแม่ง มุสหะมุทุนทุกประเทศอย่าหูมองหลาอย่าตามองมุน
สัตว์ก็เพิ่นแน่เราให้นั่นคือเพิ่นกินแน่เราให้นั่น
ยันผู้ใส่มุโลนายันข้าหูควันเอากินเราให้
เออ เราให้น่ะ
เราให้ไก่โตเลยอย่าเอ้ย
เออ ผู้มักเราให้กินเราให้
เอากินนี่
ต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศไป
เอานี่ สาธุสาธุเข็ดจัง เอาเอานี่ มูบุกาจุ เอานี่มูบุกาขอเลิกลาเลย ชนิดชะลอกินกากชวนเลอเด้อ ขอลำขอเล่มเด้อ อันมาเลือมูมูบุกาขอลำได้นี่ไง สาธุสาธุเจ็ดจัง
โอ้ดูดนะ เจ้ากวนได้เจ้ากวนได้สีแดง
พูดให้เขา
สีแดงเจ้ากวนจ้ำ
เขามาทำในพวกเรา สาธุมูบุกาขอเลิกลาชนิดชะลอเด้อ กินกากชวนเลอเด้อ เข็ดจังเข็ดจังพญาเอ้ยแล้วเอาบุญพระชีขอล้างมือล้างเท้า พูดให้เขาเลยก็แล้ว มัดเอาได้ทั้งนั้นสองฝ่า ได้ทั้งนี้สองฝ่า
ใกล้ที่สำเร็จแล้ว
เพราะเอาไว้นี่ทางนั้นต่างหากอันนี้มีที่เท่าที่แกอยู่ถึงนี้ ลงไปเลย
ตีในคล้องตีในคล้อง
เออเดี๋ยวกู ไปไปใครเอ็นนี่เด้อ ถ้ามันนั้นมาก็ได้จะ ไป
ลั่นคล้องแน่ลั่นคล้องแน่
ไปไปไป
จำเขาน้อยได้ยังไปโวนวายเด้อ
เออไป
แล้ว
ก็ได้ว่าเจ้าลงจำน่ะ
พอแล้วจำลังหอทหาร ไปไป จำมือแล้ว เออเอาเชิญเชิญนี่ไปสำหรับเชิญตะแกง นี่ชุกมาชุกมาส่งมาวางนี่ ถ้าลูกขึ้นมาแล้วก็กิน นี่ในบ้านด้วยกินเด้อบ้านนี่เด้อ
อันนี้บนหอจำเนาะ
เดี๋ยวสำเร็จแล้ว อ้าวกินได้เด้อบ่เข้ารถผู้ยังยัง
กินได้บาดนี้ กินได้บาดนี้เนาะกินได้บาดนี้เนาะ
จุ่มดูว่าผู้แห้งแต่จุ่มมานี่เลยให้เรานี่นะมันจุ่มนี่
ให้เราบ่
เออตั้งไง
ทาง
กินแล้วมัน
ลุ่มทางลุ่มนี่
จ้า
ทางนอก
ให้ไก่โต
เล่าไห้เนาะ
ได้อารมณ์มาตัวนึง จะมานี่มาจีนี่ นี่จะเดินนี่ เช็ดอะไรนี่ เอาตัวนึงเอาไป ปากก่อน
ดูดดูดมาดิป้าเหล้าไห้ ดูดเหล้าไห้
เออ ถ้าลูกมา กินได้เด้อได้เด้อมาดิเด้อ กินได้ได้แล้วกินลูก กินเชิญเชิญเชิญ
ขันจำเลยถือว่ากินได้ละขันจำแล้วล่ะ
กินข้าวเขาเลย
เรากินได้มันยังก็กินได้เบิดมาดิ อาหารกินได้ข้าวกินได้กินได้แล้วบัดนี้เนาะ
อ้าวกินได้ กินได้ได้ อยู่ไสจะปะอยู่ไส อยู่ไสจะปะน่ะ
อันนี้หออัน หอบอน บอนจ้ำเนาะ หอไม่ซักบอนจ้ำ กวนจ้ำจ้ำอยู่นี่ ตัวนั้นหออันหอทหารเป็นว่า หอทหารของอัน ทหารของอัน มเหสักนี่แหละเนาะทหารของมเหสักเพิ่นอยู่นี่ หอทหารเพิ่น ตัวนี้หอเก่าแล้วอันนี้เนาะ เป็นปะแล้ว เป็นปะแล้วก็ยังบ่ได้ม้างยังอยู่นี่แหละอนุรักษ์ไว้อยู่ ตัวนี้ก็หอเก่าเนาะหอเก่า หอตะกี้หมดละปะ บ่ได้ม้างมันคือกัน ยังอยู่คือเก่า อันนี้บนต้ม บนเฮ็ดกินได้บนต้มอันนี้เนาะ เออต้มอยู่นี่ ต้มแกง ต้ม บอนเช็ดกิน ปั้นกันเป็นพูดเป็นพูดพูดไปพูดมัน
ผูดต้มไม่ผูดแบงกันได้ผูดต้มเด้อ
เออ พูดต้มอันนี้เนาะแบ่งแบ่งแล้วแล้วบ่แบ่งแล้วแล้วบ่
เออบ่ได้แบ่งกันได้ ยังยังบ่ได้แบ่งพูดยังลาบกันอยู่นี่
ต้มต้มแล้วจังแบ่งบ่
เออเห็นลาบแล้วจังแบ่ง
โอ้เห็นลาบแล้วจังแบ่งวินไปวินมัน อันนี้ก็หม้อแกงอันนี้ก็เนาะ หม้อแกงอันนี้ แกงกระซ้ำเลยนี่ป้าโธ่
ยาก็เข้าไปเลย
หม้อแบบใหม่เด้อนี่เด้อ หม้อแบบใหม่ อยู่นี่เฮ็ดกินบ่นี่
เฮ็ดกินเฮ็ดกินเฮ็ดกิน
เฮ็ดกินบ่เดียวอ่ะ อันนี้แม่ครัวเด้ออันนี้เด้อ
เออ
เออแม่ครัวเพิ่นครัวอยู่นี่ กำลังลาบกำลังลาบ ตอนนี้ค่อนข้างหิวแล้วเนาะมันสิบเอ็ดโมงแล้วได้นี่สิบเอ็ด สิบสองโมงแล้ว
กำลังบ่แม่นลาบนี่พักลาบพักพัก
ฮะ พักเนาะ
เออ
พักเฮ็ดได้นี่
เออกำลังพัก
กำลังพักยัง
พักให้มุน
เออ เออบ่ลายปานใดผู้พักนี่คือบ่ลายปานใดบ่อนพักเนาะบ่อนพักลาบ
เออ
พักแล้วเราสิได้แบ่งกันแม่นบ่
แมน
เออเพิ่นว่าสิได้แบ่งกัน
แม่แม่เป็นถ้วยเป็นถ้วย
เออแบ่งเป็นถ้วย อันนี้บรรยากาศทางนอกเนาะอันนี้เนาะ บรรยากาศ ทางนอก ในอยู่ในบริเวณของมเหสักนี่แหละ ก็สิประมาณนี้เนาะ ซ้ำนี่ก่อนเนาะ